สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดเครื่องซักผ้าของ samsung นะครับ ตัวที่เป็นฝาครอบสีดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเอามาซ่อมในอาการ น้ำไม่เข้านะครับ อาการแรกเลยนะครับที่ลูกค้าแจ้งคือ ตัวน้ำไม่เข้านะครับ ทีนี้ เขาก็ใช้วิธีการเติมน้ำโดยใช้สายยางนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ตอนนี้คือ มีอาการเปิดเครื่องไม่ติดด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนั้นผมดูไปแล้ว นะครับ แล้วตอนนี้มาเปลี่ยน ตัวที่วาล์วเสียเนี่ย ตัวนี้วาล์วเสียด้วยนะครับ จะบอกว่าการเปลี่ยนวาล์วอย่างเดียวอาจจะไม่จบนะครับ ก็ตอนนี้ที่ผมพาบอร์ดนะในคลิปก่อนนะครับ ก็ตัว ไตแอกน้ำเนี่ยมันแตกครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มาเปลี่ยน ไตแอกกันนะครับ เป็นแบบชิปนะครับตัวนี้ ก็บางทีตัววาล์วเปลี่ยนวาล์วน้ำบางทีมันก็ใช้ไม่ได้นะ คือต้องเปลี่ยนไตแอกด้วยนะครับ บางทีไตแอกก็ช็อตขาดนะครับ บางทีก็ไตแอกเสียอย่างเดียว วาล์วน้ำไม่เสียนะครับ ก็ต้องเช็คดูว่าไฟที่เสีย อาการที่เสียนะครับ ว่าไฟมันมาหรือเปล่า หรือว่าไฟ ไม่มานะครับ โอเค เดี๋ยว ถอดเปลี่ยนกันนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ สำหรับลูกค้าที่ สำหรับผู้ชม นะครับ ที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ ดูคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่เป็นแล้วก็ ผ่านแล้วก็ผ่านด้วยก็ผ่านเลยก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ถอดก็ ตัวเดิม ก็ตัวไอ้ไตแอกน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กนะครับ ถ้ามันไม่แตกจน มองเห็นว่ามีรอยแตกนะครับ ก็ ให้ รู้ว่าเป็นตัวเล็กตัวนี้นะครับ มันจะมี2ตัวนะด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นน้ำทิ้งนะครับ ผมจะใช้ เหล็กบางหรือว่าคัตเตอร์เนาะ แล้วก็ง้างออกมากระเด็นกระเด็น โอเค ก็เวลา เราจะเปลี่ยนให้สังเกตดูว่า มันช็อตเนี่ยข้างล่างมันมีเขม่ามีอะไรติดหรือเปล่านะครับถ้ามันดำมัน มีรอยเขม่านะครับก็ให้ทำการล้างให้สะอาดนะครับหรือว่าขูดออกให้หมดเนาะ ก็ใช้ตัวใหม่ ใส่ไปที่เดิมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรแค่นี้แหละ ก็อธิบายนิดนึง ไอ้ตัวนี้เสียนะครับเป็นอาการน้ำไม่เข้านะครับ น้ำไม่เข้าถังนะครับหรือว่า error ต่างๆนะครับ error เกี่ยวกับน้ำไม่เข้าถัง นะครับ แล้วก็ ถ้าตัว ไอ้ตัวนี้ช็อตอะวาล์วน้ำช็อตนะครับตัวนี้ก็จะแตกอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะพังตาม ด้วยนะครับ ก็ถ้าเราเปลี่ยนวาล์วน้ำไปแล้วน้ำไม่เข้านะครับก็มา ตรวจเช็คตัวนี้แหละนะครับว่ามันเสียหรือเปล่า หรือไม่ก็ดู R ด้วยนะครับเนี่ย ตัว R ข้างๆเนี่ย ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับถ้ามันยังไม่เข้าถ้าเปลี่ยนแล้วมันยังใช้ไม่ได้อีกนะครับ R bias R ไฟเนี่ยเขาอยู่ข้างๆนี่ ก็ดูลายปริ้นนะครับว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากคลิปนี้เปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมไปลองอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับเดี๋ยว จะไปทำงานอื่นต่อนะครับอันนี้ถ่ายให้ชม สำหรับท่านที่มี ไม่รู้เนาะไม่เป็นนะครับ